สวัสดีครับ ผมมีนะครับจาก Scgoodhome เนาะวันนี้พามาดูบ้านเช่าหลังนี้เนาะเป็นบ้านไซส์ใหญ่เลยนะครับปล่อยเช่า เพียงเดือนละ 11,000 บาทนะครับเป็น 06RH019 เนาะตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณสวนหย่อมแล้วก็ลานจอดรถของบ้านหลังนี้นะครับ เดี๋ยวเราพาเดินดูรอบๆกันสักเล็กน้อยเนาะเพราะว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้าน 3 นอน 2 น้ำนะครับ 1 ห้องโถง 1 ห้องครัว 1 ที่จอดรถพื้นที่ก็มีมากถึง 60 ตารางวาเลยนะครับ นี่เนาะก็จะเป็นบริเวณด้านข้างนะครับ นี่ ก็ติดแอร์ให้ทั้งหมด 3 เครื่องเนาะเฟอร์นิเจอร์นี่ครบเลย เครื่องซักผ้า ตู้เย็น แอร์ เตียง ตู้เสื้อผ้านี่ครบเลยนะครับ คือกระเป๋าใบเดียวพร้อมอยู่เลยนะครับ เป็นบ้านในโครงการนะครับ บ้านสวยมากเดี๋ยวเราพาเข้าไปดูข้างในเนาะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณด้านนอกนะครับ เปิดประตูเข้ามาก็จะเจอห้องโถง นี่นะครับ นี่ก็เป็นห้องโถงของบ้านหลังนี้นี่นะครับ นี่ก็ติดแอร์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับในส่วนของห้องโถงเนาะนี่มีพัดลมทีวีตู้เย็นนะพร้อมนะครับตรงนี้ก็จะเป็นบันไดที่เราจะขึ้นไปชั้น2นะครับ แล้วก็ข้างล่างจะมีห้องน้ำ1ห้องข้างบนอีก1ห้องนะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในห้องน้ำนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของห้องครัวทั้งภายในแล้วก็ภายนอกที่มีเนาะเพราะบ้านนี้ต่อเติมนะครับตัวนี้จะเป็นครัวที่อยู่ภายในนะครับก็มีซิงค์แล้วก็เคาน์เตอร์ครัวนิดๆเล็กๆเนาะแล้วก็มันอาจจะเล็กไปเจ้าของก็เลยต่อเติมเพิ่มขึ้นมานะครับเป็นครัวนอกนะนี่ นะพร้อมเตาแก๊สด้วยนะครับโอ้ นี่ก็จะเป็นด้านหลังที่เราเดินมาเมื่อกี้นะครับนี่ก็จะเป็นเครื่องซักผ้าเนาะ เครื่องซักผ้าด้วยนะครับ จะได้ไม่ต้องแบบไปเสียในการหาแบบ ที่ซักผ้าหยอดเหรียญอะไรอย่างนี้เนาะก็คือแบบง่ายๆเลยนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับชั้นล่างเดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราพาขึ้นไปดูชั้นบนก่อน กันต่อนะครับก่อนอะไรล่ะแหมขออภัยนะครับก็ช่วงนี้พิธีเกียนก็ นอนน้อยนะครับอาจจะแบบเบลอนิดหน่อยถึงปานกลางนะครับก็คุยรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างก็ขออภัยนะครับขออภัยจริง แบบดีนะครับดีที่งานเยอะเนาะแต่แบบว่าแอบยุ่งนิดหน่อยอะไรอย่างงี้ นี่ข้างบนนะข้างบนเปิดประตูกัน เนี่ยเอฟเฟกต์ทำเอฟเฟกต์เองด้วย นี่ก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนห้องแรกเนาะติดแอร์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับในส่วนของห้องนอนห้องนี้เนาะก็จะมีเตียงตู้เสื้อผ้าให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วส่วนตรงนี้จะเป็นในส่วนของห้องนอนห้องที่2ห้องนอนห้องที่2ก็อาจจะไม่ได้มีเฟอร์นิเจอร์ให้เนาะเป็นห้องนอนเปล่านะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นในส่วนของห้องน้ำที่อยู่ชั้นบนก็ติดเครื่องทำอุ่นให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับผมบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ 11,000 บาทกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลยนะครับ อาจจะติดแค่ว่าแบบไม่ได้รับสัตว์เลี้ยงเนาะเพราะว่า เคยรับแล้วแล้วบ้านเสียหายนะครับก็เลยต้องขอไปจริงๆ ตัวนี้ก็จะเป็นส่วนห้องนอนนะครับนี่เป็นห้องนอนใหญ่เนาะ นี่เตียงแบบ king size นะครับ พร้อมกับตู้เสื้อผ้าแล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ติดแอร์ให้เรียบร้อยแล้วเช่นกันเนาะ แล้วก็ห้องนอนใหญ่ก็จะมีระเบียงเนาะนี่เราก็จะสามารถเปิดออกไป ดูวิวได้นะครับนี่ก็จะเป็นวิวด้านนอกนะครับประมาณนี้เนาะใครที่สนใจและชอบคลิปวิดีโอนี้สนใจหลังนี้ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยทุกช่องทางที่คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ